ผมจะสรุปให้อีกรอบนึงงวดนี้รัฐบาลอยากวิ่งวิ่งรูดแปดใครชอบแปดรูดแปดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องรูดนะครับใครชอบวิ่งวิ่งแปดนะครับมีผมมีให้เลือกหกกับแปดเลือกเอาเองแต่ถ้าเด่นล่างงวดนี้ผมบอกไปแล้วนะเด่นล่างจะมีสี่มีห้า ห้า สี่ x x สี่ ห้า x x ห้า หก x x หก แปด x x แปดงวดที่แล้วผมให้สามตัวเดียวผมชอบสามวิ่งล่างวิ่งสามถ้างวดนี้สำหรับสายล่างนะผมชอบ ผมชอบหกกับแปดนะครับถามว่าระหว่างหกกับแปดผมเลือกตัวไหนผมเลือกแปดครับงวดนี้ผมเลือกแปดเพราะผมทำไมผมผมชอบแปดเพราะว่า สูตรไม่รู้ว่าดูจากการวิเคราะห์เพราะงวดที่แล้วแปดมันออกอยู่หลักแปดมันอยู่หลักร้อยนะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้แปดอาจจะมาหลักสิบหรืออาจจะมาหลักหน่วยอาจจะมาบนอาจจะมาล่างหรือแปดอาจจะลงล่างก็ได้นะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า มีโอกาสสูงเหมือนกันที่แปดจะโผล่ออกมาเพราะวันนี้เป็นกำลังวันของแปดแล้วแปดไม่ออกนานแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะเลขที่จะมาได้นะครับก็จะมีมีเลข แปดนะครับแปดนี่แหละ แล้วก็เลขห้าแต่ถ้าห้ามาไม่รู้ว่าห้าจะมาตัวไหนแต่แต่งวดเนี้ยผมบอกแม่เลยนะ ผมอยากให้เน้นเลขธูป เพราะผมไปขอปู่ลือมา แล้ววันที่ผมทำพิธีอ่ะเกิดปาปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎอย่างที่ผมให้แม่ดูไปแล้ว เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎ ที่ผมไปบวงสรวงเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วกลับมารอบนี้ผมจะปัง แล้วก็เลขก็เข้าทุกวันนะครับเลขเข้าทุกวันแต่ว่าบางทีคนก็ไม่เห็นแนวทางอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น แล้ววันนี้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งวันนี้มันเป็นวันโกนด้วยนะครับ เลขออกวันโกนสองวันแล้วนะวันโกนนะศูนย์กับหนึ่งจะต้องติดมา ติดมาให้เห็นแน่นอนเหมือนงวดที่แล้วนะครับสามศูนย์ศูนย์ก็มานะครับ แต่งวดนี้ เอาให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ชอบตามนะครับไม่ชอบบ่อยผ่านนะครับ ก่อนจะแจกนะเดี๋ยวผมจะผมจะให้ ผมจะผมจะให้ดูเป็นทีละชุดก่อนนะครับอันนี้เป็นชุดเต็ม นี่นะครับรัฐบาลผมฟันแปดนะครับงวดนี้นะครับแปด แปดสามกับห้าสามเมื่อวานนี้เราเอาไปกินแล้วนะครับจะมาอีกหรือเปล่ากับแปดหนึ่งครับเสียดายอยู่เหมือนกันชอบชอบเอาเลข ชอบเอาเลขรัฐบาลไปออกอ่ะจริงเนี่ยนี่คือเลขทูปนะครับสาม สามเก้าห้านะครับเนี่ยตัดเล่นนะสาม ผ่านนี่ครับอยากให้เน้นเลขทูปชุดนี้เอาไปเล่นทั้งออมสินแล้วก็ธกไม่มีธกสรัฐบาลอันนี้ดวงใครดวงมันใครเห็นเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ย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 เพจนี้เป็นเพจสามอย่าลืมกดติดตามตั้งรายการโปรดนะครับจะได้เห็นแนวทางจะได้เห็นไลฟ์สดนะครับ นี่ผมกันไว้ให้แล้วตามนี้นะครับอันนี้สามเก้า สามห้า เก้าห้าอันนี้เลขกันนะจะซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้อันนี้เป็นเลขเด่นมาหนึ่งตัวนะครับสองสี่หกแปดนะครับ สูตรนี้ก็แม่นดีสูตรนี้ก็เข้างวดที่แล้วเข้าบนล่างนะครับสูตรนี้เด่นล่างนะครับ นี่นะครับสี่ห้าหกแปดนะครับงวดนี้ตัวไหนจะมาอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ปล่อยไปแล้วทีนี้ จะให้ดู สายด่วนรัฐบาลงวดนี้ให้ แปด สองแปดห้า สองหกแปด สี่สองแปด ให้ห้าสองห้าแปดแล้วก็ห้าศูนย์ ชอบซื้อไม่ชอบผ่านนะครับ เน้นตัวเดียวเนี่ยเน้นตัวนี้สองแปดห้า ตัดเล่นสองแปดสองห้าอยู่นี่แล้วก็แปดห้าอยู่นี่สองตัวนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้แต่อยากให้เน้นตัวนี้นะครับเน้นตัวนี้ หนึ่งสองสาม ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้สามตัวแตกที่ถึงงวด งวดนี้ผมเน้นไปที่เลขธูปสามเก้าห้านะครับไปดูหน้าเพจผมปล่อยให้หมดแล้ววันนี้ขอให้โชคดีขอให้ เป็นวันที่ดีนะครับเดือนนี้เป็นเดือนใหม่ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคิดงานขอให้ได้งานคิดสมบัติขอให้ได้สมบัติสมหวังดังใจปรารถนาที่ตัวเองต้องการ นะครับแล้วก็งวดวันนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันผิดถูกขออภัยชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับหวยเป็นแค่แนวทางเล่นให้มีสติไม่ใช่เล่นให้ตัวเองเดือดร้อนวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยขอให้
รอความรวยกับเจนุกอยู่ค่ะ เจนุกบอกเลยว่าสายด่วนอย่าหยุดตามไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าทุกคนอย่าหยุดตามนะคนเจเน้นแต่เลขสามตัวนะคะ เจนุกเน้นแต่เลขสามตัว ใครชอบตามไม่ชอบผ่าน เจเน้นแต่เลขสามตัวค่ะ เพราะฉันแบบ ฉันมาจากสามตัวฉันก็ต้อง เน้นแต่สามตัวนึกออกปะ เออ มีใครบ้างไม่อยากถูกสามตัวเออใครก็อยากถูกสามตัวกันทั้งนั้น แต่สุดแล้วแต่อยู่ที่ดวงเนาะแม่เนาะ อ่ะโอเคครบ สองพัน แชร์แล้วค่ะอ่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ ขอหัวใจไร้วาวรัวๆ ขอหัวใจไร้วาวรัวๆค่ะขอให้วันนี้เราปังๆงวดที่แล้วเจให้ เจ็ดแปดหนึ่งออกเจ็ดแปดสอง เฉียดสามตัวสายด่วน เออ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะว่า ให้ดูเป็นทีละใบๆนะคะ ให้ดูทีละเป็นใบๆนะคะ แต่ว่าเจนุกเน้นเลขสามตัวนะ เจ๊นุ๊กในเลขสามตัวนะคะสวัสดี เจ็ดพันห้าร้อย คนนะคะ อ่ะมาเดี๋ยวให้แคปละ อันนี้คือใบเขียว ถ้าใครชอบตามนะคะตามได้ โอเคนะคะเจลงให้แล้ว แล้วก็ อันนี้เลขฝัน ขอให้เลขความฝันมาก็ได้ นี่นะคะอ่ะให้แม่แม่ดูก่อน สวัสดี แปดพัน คนค่ะ สวัสดี แปดพัน คนดูจ้า อ่ะมาต่อไปจะเป็นสายด่วน ให้แม่แม่ดูกันไปเลย โอเคนะ <coughs> ตำนานเจ็ดห้าศูนย์จะมาอีกไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะแม่นะ ขอให้วันนี้แม่แม่ทุกคนโชคดี ขอให้ดวงเราหนุนนำกันนะคะ ไม่ว่าผลวันนี้จะเป็นยังไงเจนุกทำเต็มที่แล้วนะ ขอให้วันนี้ เป็นวันของเรา